ทิดเลืองกับทิดยอดสองชายหนุ่มที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านชายผืนป่าสแก เมื่อมีโอกาสก็มักจะพากันเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าร่วมกัน หรือไม่ก็แยกย้ายกันไปบ้างตามความสะดวก หรือความต้องการของใครของมันบ้าง ทั้งสองแม้จะเป็นพรานหนุ่มแต่ก็มีประสบการณ์การล่าสัตว์มาไม่น้อย ไม่ต่างกับพรานทั่วๆไปในละแวกนั้น เพราะว่ามันซึมซับมาจากสายเลือดของพรานเก่ามากันทั้งคู่ที่ต้นตระกูลนั้นล้วนแต่เป็นพรานมาทุกรุ่นเหมือนเหมือนกัน ทั้งสองเคยเจอเสือมาด้วยกันแล้วครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ ทั้งที่เป็นพรานมานานก่อนหน้านั้นยังไม่เคยพบเจอกับมันมาก่อน ครั้งที่เจอกับเสือนั้น ก็หลังจากที่ทั้งสองเข้าไปนั่งห้างดักยิงกระทิงป่าตัวหนึ่ง ที่ตามล่ามันมาเกือบเดือน จนสามารถยิงมันได้ในช่วงดึกของคืนนั้นก่อนที่จะเจอเสือ ก็ผลัดเปลี่ยนกันงีบหลับเอาแรงเหมือนที่เคยทำมา ปล่อยให้ทิดเลืองนั่งเอนหลังหลับไปก่อน ทิดยอดนั่งเฝ้าอยู่ไว้คอยเป็นยามเผื่อว่าจะมีอะไรผิดปกติ จนไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหน ทิดยอดก็เผลองีบหลับไปด้วย มาสะดุ้งตื่นเอาก็ตอนที่มีเสียงเหมือนมีบางอย่างกำลังตะเกียกตะกายอยู่ที่กกต้นไม้ใต้นั่งห้างดังแกลกๆอยู่ ทั้งคู่เพ่งสายตามองฝ่าความมืดลงไป ก็เห็นร่างของเสือลายพาดกรตัวเขื่อง เคลื่อนไหวยวบยาบอยู่ ดูไม่ออกว่ามันกำลังทำอะไร ไม่ตะกายขึ้นมาก็อาจจะถูสีข้างกับต้นไม้ แต่ทั้งสองกลัวว่ามันจะปีนขึ้นมานั่งห้างมากกว่า ทิดเลืองจึงได้คว้าปืนยิงลงไปสุ่มๆกะว่าจะไล่มันไปให้พ้น แต่กระสุนปืนกลับพุ่งเฉี่ยวเข้าไปที่กลางแสกหน้าของมันอย่างไม่ได้ตั้งใจ กระสุนถากที่ใบหน้ายาวไปถึงหูด้านซ้ายจังหวะที่มันแหงนหน้ามาพอดี ก่อนที่มันจะตกใจกระโจนออกไปแหงนขึ้นมามอง เห็นเลือดแดงฉานไหลย้อยให้เห็นที่ใบหน้า โชคดีที่กระสุนไม่เจาะเข้ากะโหลกของมันตาย เมื่อเห็นแบบนั้นทิดเลืองก็เลยคิดที่จะยิงมันให้ตายซะเลย เพราะเสือบาดเจ็บจะทำให้มันอาฆาตแค้น จนอาจจะกลับมาทำอันตรายในภายหลัง จึงหันปลายกระบอกปืนพร้อมจะยิงโดยที่ทิดยอดเองก็ไม่ได้ห้ามปรามอะไร กระสุนปืนระเบิดตุ้มเสียงดังสนั่นไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า แต่ทิดเลืองมั่นใจในฝีมือของตัวเอง เพราะใกล้ระยะเผาขนสักขนาดนั้น สัตว์ป่าที่อยู่ห่างออกไปร่วม20กว่าเมตรก็เคยยิงล้มตายทั้งยืนมาแล้ว สิ้นเสียงปืนไอ้ลายพาดกรก็สะดุ้งเฮือกกระโจนหนีไปอย่างรวดเร็ว ทั้งสองคิดว่ามันคงจะไม่รอดและหนีไปได้ไม่ไกลมากนัก เพราะทิดเลืองตั้งใจยิงเข้ากลางหัวของมันพอดี รุ่งเช้าค่อยออกตามหา เพื่อจะได้ชิ้นส่วนของมันเอาไปทำเครื่องรางสักชิ้น นั่งรอกันอยู่จนฟ้าสว่างก็พากันปีนลงจากนั่งห้างตามหาร่างไอ้ลายพาดกรนั้นอยู่นาน แต่ก็หาไม่เจอจึงได้ตัดสินใจรีบกลับชำแหละเอาชิ้นส่วนของกระทิงที่ล่าได้เอาชิ้นส่วนที่ต้องการหามออกไปจากป่าเวลาผ่านไปก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องไอ้ลายนั่นอีกเลยว่ามันอาจจะหนีไปตายที่อื่นที่หาไม่เจอหรือไม่ก็อาจจะรอดตายไปได้หลังจากเหตุการณ์นั้นทั้งคู่ก็เข้าไปนั่งห้างร่วมกันบ้างแยกกันไปบ้างตามแต่สะดวกเหมือนที่ผ่านมาบ้าง ผ่านไปสักราวๆไม่ถึงเดือนทิดเลืองก็แบกปืนสะพายย่ามเข้าป่าไปเหมือนปกติ วันนั้นทิดยอดพาลูกเข้าไปหาหมอในเมืองก็เลยไม่ได้ไปด้วยกัน แต่ก็ตามเข้าป่าไปในวันรุ่งขึ้นคนละทิศละทางกันเพราะหากว่าแยกกันไปทั้งคู่อาจจะมีจุดหมายของใครของมันการเข้าป่านั้นอาจจะหายไป 2-3 วันนั้นเป็นเรื่องปกติใช่ว่าเข้าไปคืนเดียวจะได้สัตว์ป่าตามที่ต้องการก็หาไม่บางครั้งต้องเฝ้ารอถึง 2-3 วันเลยทีเดียวคืนแรกทิดยอดเข้าไปนั่งห้างอยู่ที่ป่าที่คุ้นเคยแต่กลับไม่มีสัตว์ป่าโผล่ออกมาให้ยิงเลยแม้แต่ตัวเดียวก็เลยต้องค้างคืนอยู่ในป่าอีกคืนโดยใช้เวลาช่วงกลางวันนอนพักผ่อนเอาแรงบนนั่งห้างสำหรับพรานเลืองแล้วอาหารการกินในป่าจะไม่ยุ่งยากอะไรนักเนื้อแห้งข้าวต้มมัดน้ำหนึ่งกระบอกใหญ่ที่เตรียมมาก็อยู่ได้ถึง 2-3 วัน ตื่นขึ้นมาช่วงบ่ายๆก็เห็นว่ามีสัตว์ป่าหากินอยู่ใกล้ๆแต่ว่าไกลเกินไปที่จะยิงได้หากจะลงไปจากนั่งห้างไปยิงก็คงจะออกไปจากป่าไม่ทันแน่ออกไปไม่ได้เนื้อก็จะเน่าไปซะก่อนเอาไว้ให้มันเข้ามาใกล้ๆค่อยยิงเอาช่วงดึกจะดีกว่า เพราะว่าท่าทางมันกำลังจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆนั่งกินข้าวต้มมัดกับเนื้อแห้งรองท้องชมบรรยากาศไปเรื่อยไม่ได้รีบร้อนอะไรเพราะเป็นช่วงเวลาปกติที่เคยผ่านมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนทิดยอดจ้องมองฝูงสัตว์ป่าอยู่จนดึกท่ามกลางแสงจันทร์สาดส่องจ้าก็ยังไม่มีทีท่าว่ามันจะเข้ามาใกล้อย่างที่คิดจนแล้วจนรอดกับได้ยินเสียงปืนดังสนั่นขึ้นมาไม่ไกลมากนักเล่นทำเอาทิดยอดอารมณ์เสียเพราะว่ามันทำให้สัตว์ป่าวิ่งหนีหายไปจนหมดและนี่ก็เป็นคืนที่สองแล้วที่ไม่ได้ยิงสัตว์ป่าตามที่ต้องการเลยแม้แต่ตัวเดียวไม่รู้ว่าพรานที่ไหนดันมานั่งห้างอยู่ใกล้ๆกัน นั่งหงุดหงิดอยู่เกือบๆชั่วโมง ก็มีเสียงเหมือนมีบางอย่างกำลังตะเกียกตะกายอยู่ใต้นั่งห้างหันลงไปมองก็เห็นเสือลายพาดกรกำลังจะปีนขึ้นมาไม่สนว่ามันจะปีนขึ้นมาได้หรือไม่ได้แต่ด้วยความหงุดหงิดก็คว้าเอาปืนยิงสวนลงไปเสียงดังสนั่น พร้อมกันนั้นก็มีเสียงร้องคำรามลั่นไอ้ลายนั่นมันก็กระโจนหายไป ไม่รู้ว่ากระสุนเข้าถูกบริเวณไหนแต่ทิดยอดมั่นใจว่าไม่รอดแน่ไม่ได้สัตว์ป่าแต่ก็อาจจะได้ชิ้นส่วนของเสือตัวนี้แหละเอาไปขายในเมืองจะได้ราคาดีเพราะนิยมเอาไปทำเครื่องรางกันมากเห็นมันกระโจนเข้าไปในป่าไม่ไกลแล้วก็นิ่งเงียบไปคงจะตายสนิทแต่มันกลับไม่ได้เป็นเช่นนั้นสายตาของทิดยอดดันมองไปเห็นร่างของใครคนหนึ่งเข้า เดินออกมาจากจุดที่เสือนั่นหายเข้าไป เมื่อเพ่งสายตามองดีๆก็เห็นว่าเป็นทิดเลืองนั่นเองไม่รู้ว่าไปยังไงมายังไงถึงมาโผล่ที่นี่แถมยังเดินดิ่งเข้ามานั่งห้างของทิดยอดเหมือนจะรู้เข้ามาใกล้ก็แหงนหน้าขึ้นมามองบนนั่งห้าง มีเลือดแดงฉานเต็มใบหน้า ทำเอาทิดยอดตกใจร้องถามไปว่าโดนอะไรมาเสียงอันแหบแห้งของทิดเลืองก็ตอบว่าโดนยิงมาจากป่าฝั่งโน้นทำเอาทิดยอดนึกถึงเสียงปืนที่ดังขึ้นก่อนหน้านั้นได้ก็รีบบอกให้ทิดเลืองรีบปีนขึ้นมาทำแผลซะก่อน จะออกจากป่าไปตอนนี้จะเป็นอันตรายมากเข้าไปอีกโดยไม่ทันคิดว่าทิดเลืองไปโดนยิงมาโดยสาเหตุใด แต่ทิดเลืองก็ทรุดตัวลงนั่งกับพื้นบอกว่าตนปีนขึ้นไปไม่ไหวแล้ว ทำให้ทิดยอดรีบคว้าย่ามที่มียาพกมาด้วยปีนลงไปอย่างรวดเร็วลงจากนั่งห้างได้ครึ่งทางก็ฉุดคิดขึ้นมาได้ก็เลยหันลงไปมองถึงได้เห็นชัดว่าใบหน้าของทิดเลืองนั้นมีรอยแผลเป็นที่ยาวไปถึงใบหู นอกจากคราบเลือดแดงฉานที่เห็นก็นึกแปลกใจรีบปีนขึ้นกลับไปบนนั่งห้างตามเดิมเพราะว่าไม่เคยเห็นทิดเลืองมีแผลแบบนั้นมาก่อนแต่เคยเจอเสือที่ทิดเลืองยิงมันเมื่อคราวก่อนที่หนีไปได้ทิดยอดไม่แน่ใจว่าเป็นทิดเลืองจริงหรือไม่หรืออาจจะเป็นผีสางนางไม้ที่มาหลอกหลอน หรือไม่ร่างที่เห็นนั้นก็อาจจะเป็นเสือสมิงที่ย้อนกลับมาในร่างของทิดเลืองที่เคยยิงมันบาดเจ็บเมื่อคราวก่อนแม้จะไม่เคยเจอทั้งผีหรือแม้แต่เสือสมิง แต่ทิดยอดเองก็ไม่เคยประมาทเมื่ออยู่ในป่าเลยแม้แต่ครั้งเดียวเมื่อครู่เกือบจะพลาดท่าเพราะมัวแต่ห่วงเพื่อนจนลืมคิดไต่ตองให้ดีซะก่อนขึ้นไปนั่งนิ่งมองอยู่บนนั่งห้างไม่พูดไม่ถามอะไรอีกด้านทิดเลืองที่นั่งอยู่ด้านล่างก็จ้องขึ้นมามองตาไม่กระพริบสีหน้าไม่มีอาการเจ็บปวดหรือเหนื่อยล้าอะไร แต่คล้ายกับว่าจะผิดหวังซะมากกว่าจู่ๆก็ลุกพรวดขึ้นมาเหมือนคนมีแรงปกติทุกอย่างเอ่ยปากถามทิดยอดว่ามึงไม่ลงมาช่วยกูใช่ไหมทิดยอดไม่ตอบเพราะว่ายังมีความว้าวุ่นในใจบอกไม่ถูกว่าร่างที่เห็นนั้นมันใช่เพื่อนของตนเองจริงหรือไม่และตัดสินใจคว้าปืนส่องลงไปหาทิดเลืองด้านล่างจนร่างนั้นผงะถอยหลังกลูดแต่ทิดยอดก็สับไกปืนเสียงดังสนั่น ร่างทิดเลืองก็กระโจนหนีออกไปอย่างรวดเร็วทิดยอดไม่ได้ตั้งใจจะยิงให้ถูกแต่ว่าร่างที่กระโจนออกไปนั้นมันกลับกลายเป็นเสือลายพาดกรไปต่อหน้าต่อตาเพราะคงจะรู้พิษส่งของกระสุนปืนของทิดยอดเข้าไปแล้วถึงได้รู้ว่ามันไม่ใช่ทิดเลืองแต่เป็นเสือสมิง แต่แทนที่มันจะหนีกลับพุ่งกระโจนเข้ามาใต้นั่งห้างทำท่าทางตะเกียกตะกายจะปีนขึ้นไปหาทิดยอดให้ได้แต่มันก็ไม่สามารถจะปีนขึ้นมาได้แถมยังโดนกระสุนปืนของทิดยอดระเบิดสวนลงไปถากที่ใบหน้าซ้ำเข้าไปอีกนั่นยิ่งทำให้มันโมโหอย่างหนักแยกเขี้ยวร้องคำรามลั่นด้วยความแค้นท่าทางมันไม่ได้กลัวตายและไม่รู้ว่าทำไมมันถึงมาในร่างของทิดเลืองได้ มันพยายามใช้เรี่ยวแรงมหาศาลขย่มต้นไม้หวังจะให้ทิดยอดตกลงไปจากนั่งห้าง แต่มันก็เกินความพยายามจนถูกทิดยอดยิงสวนลงไปอีกนัดเสียงดังสนั่น คราวนี้กระสุนพุ่งเจาะเข้าไปที่เบ้าตาทรุดฮวบลงไปกองกับพื้น แต่มันก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์พยายามจะลุกขึ้นมาอีก แต่ก็ลุกไม่ไหว ล้มตึงลงไปนอนตาค้างชักกระตุกอยู่ครู่เดียวก็ขาดใจตายสนิท เสือสมิงตัวนี้มันมีแรงอาฆาตน่ากลัวจริงๆ ถึงกับไม่กลัวตาย รุ่งเช้าทิดยอดก็รีบปีนลงจากนั่งห้างถลุกเอาหนัง แล้วก็ตัดเอาชิ้นส่วนต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่เขี้ยวของมันห่อรวมกัน เดินดิ่งกลับออกจากป่าไปทันที กลับไปถึงหมู่บ้านถึงได้รู้ว่ามีพรานไปเจอร่างของทิดเลือง นอนตายอยู่ใต้นั่งห้างของตนเองในสภาพที่ถูกกัดกินไปบางส่วน เข้าใจว่าเป็นฝีมือของเสือที่ทิดยอดฆ่าตายไปเมื่อคืน มันก็คงจะมาในสภาพเดียวกันกับที่ทิดยอดเจอ ทิดเลืองถึงได้พลาดท่าถูกมันฆ่าตาย แต่ด้วยความอาฆาตแค้นของมันเอง ก็เลยต้องมาตายด้วยน้ำมือของทิดยอดในที่สุด